ถ้าเพื่อนๆถือ XRP Solana ADA อยู่นั้นเนี่ยข่าวนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของพอร์ตได้เลยนะครับ อย่าดูครึ่งกลางนะ เพราะนี่คือจุดเปลี่ยนของตลาดคริปโตที่แท้จริงนะ เพราะถ้าเพื่อนๆเข้าใจก่อนใคร อาจจะอยู่ในกลุ่มแรกที่สามารถวางแผนรับมือกับการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ได้ทันเวลานะครับ เพื่อนๆอาจตัดสินใจได้เร็วกว่าใครในจังหวะที่ตลาดกำลังเปลี่ยนทิศทางแบบสายฟ้าแลบนะครับ และถ้าพลาดรอบนี้อาจเป็นจุดที่เสียโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับสวัสดีครับผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอยช่องที่พาเพื่อนไปเจาะลึกทุกข่าวสำคัญในโลกของคริปโตและ macroeconomic ครับคำเตือนวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลและมุมมองส่วนตัวเท่านั้นนะไม่ใช่คำแนะนำทางด้านการเงินหรือการลงทุนนะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณก่อนตัดสินใจด้วยนะครับเริ่มกันที่ข่าว Big Beautiful Bill นะครับเพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าเวลารัฐบาลสหรัฐอเมริกาออกกฎหมายนั้นเนี่ยใช้เงินก้อนใหญ่นะมันก็จะส่งผลกับตัว Bitcoin และก็ตัว Altcoin ได้ด้วยนะครับล่าสุดนั้นเนี่ย Big เอ่อ Big Beautiful Bill หรือกฎหมายใช้จ่ายนะจำนวนเงิน ห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐของทรัมป์ผ่านสภาเรียบร้อยแล้วนะครับทันทีที่ผมเห็นข่าวนี้นั้นเนี่ยคำแรกที่ลอยออกมาในหัวคือพิมพ์เงินอีกแล้วนะและแน่นอนว่านั่นแปลว่าสภาพคล่องทั่วโลกกำลังจะพุ่งนะครับซึ่งโดยธรรมชาติมันคือเชื้อเพลิงของสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึง Bitcoin นะและตัว Altcoin ด้วยนะครับสิ่งที่น่าสนใจกว่าคือความพยายามแทรกข้อกฎหมายคริปโตเข้าไปในร่างนี้นะครับซึ่งแม้ว่าครั้งนี้จะยังไม่สำเร็จนั้นเนี่ยแต่เบื้องหลังมันสะท้อนอยู่เหมือนกันนะว่ารัฐบาลทำจริงจังกับคริปโตมากกว่าที่เราคิดนะครับและตอนนี้เนี่ยสายตาทุกคนก็เริ่มมองไปที่ Genius Act นะกับ Clarity Act นะที่อาจจะเปลี่ยนสถานะของคริปโตในสหรัฐอเมริกาไปตลอดกาลนะครับ และถ้าเพื่อนๆคิดว่า Bitcoin แค่ถูกปั่นราคาชั่วคราวนะครับลองฟังนี้ก่อนนะ Deutsche Bank ธนาคารยักษ์ใหญ่จากเยอรมนีเตรียมเปิดบริการเก็บคริปโตปี สองพันยี่สิบหก นะครับนี่ไม่ใช่แค่กระแสนะแต่มันคือโครงสร้างพื้นฐานที่สถาบันการเงินระดับโลกกำลังวางไว้นะครับ Big Panda และ TrustRun เอส เอ คือเทคโนโลยีเบื้องหลังที่ธนาคารเลือกมานะครับและทั้งหมดนี้สะท้อนเอ่อสิ่งหนึ่งนะโลกการเงินเดิมกำลังถูกกลืนโดยบล็อกเชนแล้วนะครับและมันยิ่งตอกย้ำว่าคนที่คิดว่า Bitcoin ยังเป็น Ponzi Scheme นั้นเนี่ยอาจไม่ได้อัปเดตโลกการเงินใหม่มานานแล้วนะครับและเรื่องของการเก็บคริปโตนี้นั้นเนี่ยยังมีผลต่อการลงทุนใน อี ที เอฟ ด้วยนะครับเราจะไปกันต่อกันที่ข่าวนี้เลยนะ เซกเองนั้นเนี่ยไฟเขียวนะนะครับ อี ที เอฟ ใหม่ของ Grayscale นะที่รวม Bitcoin Ethereum XRP Solana และ Cardano ไว้ด้วยกันนะครับนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ เซก อนุมัติ อี ที เอฟ แบบรวมเหรียญ Altcoin ชั้นนำกับ Bitcoin และ Ethereum นะครับเข้าด้วยกันนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง XRP Solana และ ADA ที่เคยถูกตั้งคำถามว่าเป็นหลักทรัพย์หรือไม่นะครับ วันนี้พวกเขาอยู่ใน อี ที เอฟ อย่างเป็นทางการแล้วนะครับ แปลว่าอะไรนะ แปลว่าภาพของ Bitcoin กำลังถูก rebrand ในสายตานักลงทุนสถาบันนะครับ จากสิ่งที่เคยถูกมองว่ามีความเสี่ยงสูงนั่นเนี่ยกลายเป็นสินทรัพย์ที่มีความน่าเชื่อถือในระดับแทบจะเทียบเท่ากับ Bitcoin และ Ethereum แล้วนะครับ และ อี ที เอฟ ตัวนี้จาก Grayscale ยังเป็นกองทุนแบบ Digital Large Cap Fund นะ ซึ่งเน้นลงทุนในเหรียญที่มี Market Cap สูงสุดเท่านั้นนะ ดังนั้นการที่ XRP Solana และ ADA เข้าร่วม แปลว่าพวกเขาถูกมองเป็นเบอร์ต้นๆของตลาดนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่น่าจับตาคือเงินทุนที่ไหลเข้า อี ที เอฟ นี้เริ่มมีสัญญาณว่ากำลังกลายเป็นแรงผลักดันใหม่ของราคาตลาดเอาคอยแบบ รวมยกเซตนะ และถ้ากองนี้ประสบความสำเร็จโอกาสนะที่จะเปิด Spot อี ที เอฟ แบบแยกรายตัวนั้นเนี่ยก็จะสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดด้วยนะครับ ล่าสุดนั้นเนี่ยมีการยื่น filing เพิ่มทั้งจาก Bitwise BlackRock และ ARK Investment นะครับที่เตรียมเปิด อี ที เอฟ ที่มีการ stake เหรียญไว้ด้วยนะครับ นี่อาจทำให้ตลาดคริปโตเข้าสู่ยุคใหม่ ที่การถือเหรียญผ่าน อี ที เอฟ ไม่ได้แค่เก็งกำไรนะครับ แต่ได้ดอกเบี้ยด้วยนะ และสิ่งที่นักลงทุนสถาบัน จะเลือกก่อนเสมอคือ Index อี ที เอฟ นะ เพราะไม่ต้องเลือกเหรียญเองให้ปวดหัว แค่โยนเงินใส่นั้นเนี่ยก็สามารถ exposure ได้ทั้งตลาดแล้ว นี่คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้การถือเหรียญเองอาจไม่ใช่ทางเลือกเดียวอีกต่อไปนะครับและเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดูอีกมุมหนึ่งที่ยังไม่มีใครพูดถึงนะ แต่มันอาจเปลี่ยนเกมนี้ทั้งหมดนะครับ เมื่อบริษัท ใหญ่สายเทคเริ่มเก็บ Bitcoin อย่างจริงจังด้วยนะครับ ทางบริษัทอย่าง Figma นะครับ ก็ มีการ Figma นะครับ แอปออกออกแบบนะ แอปออกแบบนะที่หลายคนรู้จักกันเนี่ยกำลังจะ ไอ พี โอ นะครับ แต่ที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือในรายงาน เอช วัน พวกเขาถือ Bitcoin มูลค่า เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐไว้ด้วยแล้วนะครับ และเตรียมซื้อเพิ่มอีก สามสิบ ล้านผ่าน Stablecoin ยู เอส ดี ซี นะครับ นี่คือภาพที่เราไม่เคยคิดว่าจะได้เห็นกันในอดีตที่ผ่านมานะ แต่วันนี้รอบนี้นั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วที่บริษัทยักษ์ใหญ่และ ที่บริษัทยักษ์ใหญ่จะถือคริปโตในบัญชีบริษัทนะครับ มันไม่ใช่แค่การเก็งกำไรนะ มันคือการสร้างฐานการเงินใหม่ด้วยนะครับ และถ้าไม่เชื่อว่า Stablecoin จะกลายเป็นเรื่องใหญ่นะ ลอง ฟังสิ่งที่ทางคุณลุง เจอโรมพาเวลนั้นเนี่ยเพิ่งจะ ออกมา
Let me say on stablecoins, if I can.
พูดนะครับ เจอโรมพาเวลประธานเฟดพูดในการประชุม
I do share the concerns that you hear here,
อีซี บี ล่าสุด นะเขาบอกว่า
but I also think it's a positive step that
Stablecoin คือสิ่ง ที่ดีนะครับและกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
we don't have a, a regulatory framework for these now in the United States.
กำลังมา เร็วๆ นี้นะครับ
We tried very hard in the last Congress to
อ่านให้ฟังให้ดีๆ นะ นี่คือไฟเขียวระดับ
work with,
สูงสุดของระบบ
people on both sides of the aisle,
การเงินโลกนะว่า Stablecoin จะไม่ใช่แค่เหรียญ
to create such a thing. Now it looks like we're well on the way to creating a framework, which I think is
สำรองนะแต่จะ เป็นกลไกใหม่ของเงิน ดอลลาร์เลยทีเดียวนะ ระดับของประธานเฟดออก
something we need.
มา
You know, if we're going to have stablecoins, and apparently we are, we need to have a, a federal
พูด ขนาดนี้เลยนะครับ และล่าสุดนั้นเนี่ยทาง Stablecoin นะตัว ยู เอส ดี จี นะครับซึ่งเป็น Stablecoin ที่ร่วมทุน นะครับจาก โรบินฮูดนะครับแล้วก็ Kraken และ Mastercard เปิดตัวในยุโรปแล้วนะครับมันถูกควบคุมโดยกฎหมายมิก้าของยุโรปนะมีความโปร่งใสและถูกออกแบบมาให้เป็นดอลลาร์ยุคใหม่ที่สามารถสร้างเงินข้ามประเทศได้แบบไร้แรงเสียดทานนะครับเพื่อนๆลองจินตนาการดูนะว่าวันหนึ่งเราใช้ พวก Mastercard รูด จ่ายนะแล้วเบื้องหลังระบบกลับรันด้วย Stablecoin แบบที่เราไม่รู้ตัวนะครับ ปิดท้ายอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจนะ เกาหลีใต้เองประกาศหยุดพัฒนา ซี บี ดี ซี แล้วหันมาทำ Stablecoin นะครับหันมาทำ Stablecoin สกุลสกุลวอนแทนนะโดยร่วมมือกับ Upbit Upbit และเอ่อ Naver Pay นะ นี่คือแต่ที่ แต่นี่คือจุดที่น่าสงสัยนะเพราะ Stablecoin ที่ออกโดยธนาคารกลางนั้นเนี่ยมันก็ คงจะไม่ต่างนะจาก ซี บี ดี ซี ตรงไหนเลยนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นตอนนี้นะที่มาแชร์เพื่อนฟังในวันนี้ครับยังไงถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้เนื้อหานี้นั้นเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยไว้เลยนะครับเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร และข่าวเด็ดๆในวงการคริปโตและ macroeconomic ก่อนใครครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ